สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็จะมา บันทึกบุญอีกแล้วนะคะ พี่น้อง วันนี้จะใช้บทคาถาป้องกันภัย10ทิศนะคะ แต่เราก็ต้องบูชาพระรัตนตรัยก่อนนะคะ Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
คาถาป้องกันภัย10ทิศ บูรพารัสมิงพระพุทธคุณังบูรพารัสมิงพระธรรมเมตังบูรพารัสมิงพระสังฆานังทุกขาโลคาพายังวิวันชัยเย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเย สัพพะทานังสัพพะราพังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ อาคเนยรัสมิงพระพุทธคุณังอาคเนยรัสมิงพระธรรมเมตังอาคเนยรัสมิงพระสังฆานังทุกขโลกะพยัง วิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ ทักษิณรัสมิงพระพุทธคุณังทักษิณรัสมิงพระธรรมเมตังทักษิณรัสมิงพระสังฆานังทุกขโลกะพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุ หรลีรัสมิงพระพุทธคุณังหรลีรัสมิงพระธรรมเมตังหรลีรัสมิงพระสังฆานังทุกขาโลคาพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะราภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ ปัจจิมรัสมิงพระพุทธคุณังปัจจิมรัสมิงพระธรรมเมตังปัจจิมรัสมิงพระสังฆานังทุกขาโรคาพยัง นิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร นิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุ พายัพรัสมิงพระพุทธคุณังพายัพรัสมิงพระธรรมเมตังพายัพรัสมิงพระสังฆานังทุกขาโลคาพยังนิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเย สัพพะทานังสัพพะราภังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุ อุดรรัสมิงพระพุทธคุณังอุดรรัสมิงพระธรรมเมตังอุดรรัสมิงพระสังฆานังทุกขาโรคาพยังนิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะราภังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุ Īsānarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, īsānarasmiṃ พระ dhammetaṃ, īsānarasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Ākāsarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, ākāsarasmiṃ พระ dhammetaṃ, ākāsarasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Paṭhavīrasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, paṭhavīrasmiṃ พระ dhammetaṃ, paṭhavīrasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Arahaṃ sukhito homi. ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข Niddukkho homi. ปราศจากความทุกข์ Avero homi. ปราศจากเวร Abyāpajjhā homi. ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง Anīgho homi. ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ Sukhī attānaṃ pariharāmi. มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม กรรมใดที่ทำไว้แก่ผู้ใดในชาติใดๆ ก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันต่อไปเลย แม้กรรมใดที่ใครทำไว้แก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ครอบครัว บุตรหลาน ตลอดวงศาคณาญาติ และผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า มีความสุขความเจริญ ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเทอญ Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตุโลขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมครุปัชฌายาจริยานังโหตุสุขิตาโหตุครุปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะเทวตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอเทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเวรนังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะสัตตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ อิมินาบุญญกรรมเมนะอุปัชฌายาคุณุตาราอาจาริยุปการาจามาตาปิตาจายากาตาสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจจะ พัมมามาราจะอินทาจะ โลกปากาลาจะเทวตายโมมิตามนุสาจามันทันตาเวลิกาปิจาสัพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกาตานิเมสุขังตะ ติวิทังเทนตุชิปปัง ปาเปทโวมาตัง อิมีนาบุญญกรรมเมนะอิมีนาอุทิเสนาจะชิปปาหังสุรเพเจวะ ตันหุปาทะเน เชตานังเยสันตาเนหินาธรรมายาวะนิพพานาโตมามังนัสสันตุสัพพะทาเยวะ ชัตโตทะชัตยัตถะชาโตภเวภเวอุจุจิตตังสติปัญญาสันเลโควิริยัมเหนา มาลาลาพันตุโนกาสังกาตุนจาวิริเยสุเม พุทธาทีปวาโลนาโทธัมโมนาโทวรุตตโมนาโทปัญเจกะพุทโธจะสังโฆนาโทตโลมะมัง เตโสตมานุภาเวนะมาโลกาสังละพันตุมาทัสสะปุญญานุภาเวนะมาโลกาสังละพันตุมา ขอบคุณนะคะ ทุกท่านขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ